คุณผู้ฟังเคยตั้งคำถามกันไหมคะว่า ลูกค้าที่ดูเหมือนจะเข้ามาจากช่องทางต่างๆ เนี่ยเอ่อสุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเขาอาจจะมาจากบทความ seo ที่เราทำไว้ก็ได้ มันเหมือนเป็นเส้นทางที่บางทีก็แบบมองไม่เห็นชัดๆอะค่ะ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดูนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า customer journey seo ค่ะ หรือว่าเส้นทางของลูกค้านั่นแหละ ที่มันเกี่ยวกับเนื้อหา seo ของเรา
ใช่เลยครับ คือประเด็นน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่า บ่อยครั้งเลย ลูกค้าไม่ได้คลิกซื้อทันทีหลังอ่านบทความจบ
อืม
เส้นทางของพวกเขามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วก็ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็ชี้ว่า เออ มันหลากหลายมากๆเลยครับ
ที่บอกว่าซับซ้อนนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ ปกติเราอาจจะคิดว่าแบบอ่านเจอข้อมูล คลิก แล้วก็ซื้อเลย แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่เส้นตรงง่ายๆแบบนั้นเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย พฤติกรรมลูกค้ามันมีหลายแบบมากครับ เช่น บางคนอ่านบทความเสร็จใช่ไหมครับ เขาอาจจะจำชื่อแบรนด์เราได้เอ่อแล้ววันหลังเนี่ยเขาค่อยมา search ชื่อแบรนด์ตรงๆใน Google หรือเข้าเว็บเราตรงๆเลยก็มี
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะแบบไปเช็คโซเชียลมีเดียของเราก่อน อย่าง Facebook Page อะไรแบบเนี้ยเพื่อดูความเคลื่อนไหว ดูว่าน่าเชื่อถือไหม แล้วค่อยตัดสินใจติดต่อเข้ามาจากช่องทางนั้นแทนก็ได้ครับ ไม่ได้คลิกจากลิงก์ในบทความโดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นึกภาพตามออกเลย เหมือนตอนเราจะซื้อของที่มันเอ่อราคาสูงหน่อยบางทีก็ไม่ได้ตัดสินใจจากข้อมูลแรกที่เจอเนอะต้องวนไปดูรีวิวไปเช็คเว็บอื่นก่อนเหมือนกัน
นั่นแหละครับ คือมันเป็นแบบนั้นเลย หรือบางคนอาจจะ bookmark หน้าเว็บเราไว้ก่อน แล้วก็ใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม วัน หรือบางทีเป็นอาทิตย์เลยนะ เพื่อหาข้อมูลเพิ่ม เปรียบเทียบ แล้วค่อยกลับมาตัดสินใจ หรืออาจจะอ่านบทความอื่น ๆ ที่มันเกี่ยวข้องกันในเว็บเราไปเรื่อยๆก่อน เพื่อให้มั่นใจ พฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางแบบหลายจุดสัมผัส หรือที่เขาเรียกกันว่า multi touch journey ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติลูกค้าเจอบทความ A ของเราจาก Google อ่านแล้วก็จำชื่อแบรนด์ได้ วันต่อมาอาจจะเห็นโฆษณาเราบน Facebook เลยกดไลค์เพจไว้ก่อน ผ่านไปอีก สองถึงสาม วันนึกขึ้นได้ คราวนี้ค้นชื่อแบรนด์เราตรงๆเลย เข้าเว็บแล้วค่อยกดซื้อ โห แค่นี้ก็หลายขั้นตอนหลายจุดสัมผัสแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละ ที่ทำให้การติดตามผลว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าคนนี้เนี่ยมาจากบทความ seo บทความไหนกันแน่ มันค่อนข้างท้าทาย แต่มันก็พอมีวิธีอยู่บ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะตามไม่ได้เลย
แล้วเราพอจะมีวิธีตามรอยเส้นทางที่มันดูแบบซับซ้อนซับซ้อนแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ลิงก์ที่เราใส่ไว้ในบทความนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยมันจะช่วยบอกข้อมูลได้ว่าคลิกนี้มาจากแหล่งไหน หรือซอสอย่างเช่นบล็อกของเราเอง ผ่านช่องทางอะไร หรือ medium เช่น บทความเนื้อหา แล้วก็มาจากแคมเปญหรือบทความชื่ออะไรหรือแคมเปญมันก็จะทำให้เราพอจะเห็นร่องรอยจุดเริ่มต้นได้บ้างครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะคลิกเป็นหน้าอื่นๆในเว็บเราต่อก็ตาม
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเหมือนติดป้ายบอกทางไว้ที่ลิงก์แรกที่เขาคลิกเข้ามา
ประมาณนั้นเลยครับ อีกวิธีก็คือการสร้าง landing page เฉพาะครับ คือเราสร้างหน้าเว็บเพจพิเศษขึ้นมาเลยสำหรับรองรับคนที่คลิกมาจากแคมเปญหรือบทความนั้นๆ โดยเฉพาะ ในหน้านั้นอาจจะมีข้อเสนอพิเศษหรือโค้ดส่วนลดเฉพาะให้เลย ถ้าลูกค้าใช้โค้ดหรือเข้ามาผ่านหน้านี้เนี่ย ก็จะช่วยให้เรารู้ที่มาได้ชัดเจนขึ้นมาครับ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ หรืออาจจะลองวิธีบ้านๆหน่อยก็คือ สอบถามลูกค้าโดยตรงแบบเนียนๆตอนที่เขาติดต่อซื้อขายนะครับ ว่าแบบเออ รู้จักแบรนด์เราได้ยังไง แต่วิธีนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะคำตอบอาจจะไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป บางทีลูกค้าก็จำไม่ได้จริง ๆ หรือตอบตามที่นึกออกนะตอนนั้น
ฟังดูเหมือนต้องผสมผสานหลาย ๆ วิธีเข้าด้วยกันเลยนะคะเนี่ย แต่ถึงแม้ว่าการติดตามแบบเจาะจงที่มาสุดท้าย หรือที่เรียกว่า last click attribution มันจะยาก บทความ seo ก็ยังคงมีคุณค่ามีความสำคัญมาก ๆ อยู่ใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ คือถึงแม้บทความ seo อาจจะไม่ใช่จุดที่ปิดการขายโดยตรง หรือแบบไม่ได้เครดิตจากการคลิกสุดท้ายเสมอไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ส่งพลังมาก ๆ ครับ ในการสร้างการรับรู้หรือ awareness มันให้ข้อมูลที่จำเป็นทำให้ลูกค้ารู้จักเราเกิดความสนใจ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อในขั้นตอนถัด ๆ ไป ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตามครับผม
ค่ะ สรุปจากการที่เรามาคุยเจาะลึกข้อมูลกันครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่าเส้นทางการตัดสินใจซื้อของลูกค้าออนไลน์เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แล้วก็บทความ seo ถึงแม้จะไม่ได้เป็นพระเอกในตอนจบเสมอไป แต่ก็มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการเปิดฉากหรือเริ่มต้นเส้นทางนั้นๆ เลยทีเดียว
ใช่ครับ และนี่ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อครับว่า ในเมื่อเส้นทางลูกค้ามันซับซ้อนแบบนี้ มีหลายจุดสัมผัสหรือ multi touch ก่อนการตัดสินใจซื้อเนี่ย แล้วเราในฐานะคนทำธุรกิจหรือนักการตลาด ควรจะให้คุณค่าหรือให้น้ำหนักกับจุดเริ่มต้นอย่างบทความ seo มากน้อยแค่ไหน เวลาที่เราต้องประเมินความสำเร็จของกลยุทธ์การตลาดโดยรวม คือการที่เรามองข้ามคุณค่าของมันไปเพียงเพราะว่ามันติดตามผลยากเนี่ยอาจจะทำให้เราประเมินภาพรวมทั้งหมดพลาดไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะนำไปพิจารณาต่อยอดกันได้ครับ